สวัสดีครับ ผมพลทหารกฤษดาห้องทอง มีความภูมิใจที่ได้เป็นทหารคือได้รับใช้ชาติครับ
สวัสดีครับ ผมพลทหารเอกราชบุญเหลือ มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นทหารสำหรับผมคือได้มาเสียสละเพื่อผู้อื่นครับ
ครับ ผมพลทหารกิติพจน์บุรณสาร ความภูมิใจที่ได้เป็นทหารของผม ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเป็นทหาร เพราะทหารเป็นอาชีพที่มีเกียรติ และได้รับใช้ประชาชนครับ
สวัสดีครับกับผมพลทหารชัยภพ คงเงิน ความภูมิใจของการได้เป็นทหาร คือ นับเป็นความภาคภูมิใจมากครับ ที่ได้รับใช้ชาติ และได้มาตอบแทนบุญคุณประเทศนี้
โดยในความคิดของผม งานของทหารเป็นงานที่มีเกียรติและเสียสละอย่างมาก
ซึ่งนอกจากจะทำงานในส่วนของการเตรียมกำลังและใช้กำลังในการปกป้องชายแดนและความสงบของประเทศ ยังมีงานด้านอื่นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานพัฒนาชุมชน งานช่วยเหลือประชาชน งานจิตอาสา และก็ยังมีหนึ่งในงานที่สำคัญที่ทหารทุกคนต้องยึดมั่นรักษาไว้ คือการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักของชาวไทย นั่นจึงทำให้ผมรู้สึกถึงความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากครับ ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญและเสียสละเพื่อผู้อื่น ดังนี้ ขอบคุณครับ